ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้มตำแหน่งครูผู้ช่วยครั้งที่4ประวัติส่วนตัว ข้าพเจ้า นางสาวเกษินี ทุมวงศ์ ปัจจุบันอายุ 41 ปี ได้รับการบรรจุแต่งตั้งเมื่อวันที่ 23 สิงหาคม พุทธศักราช 2562 รวมอายุราชการ 2 ปี ประวัติการศึกษา จบชั้นประกาศนียบัตรวิชาชีพ ที่วิทยาลัยอาชีวศึกษาอุดรธานี จบชั้นประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง แผนกบัญชี ที่โรงเรียนฐานเทคโนโลยี จบการศึกษาระดับปริญญาตรี สาขาบริหารธุรกิจบัณฑิต ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยา ประกาศนียบัตรวิชาชีพครู และการศึกษาระดับปริญญาตรี ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี การประเมินผลการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้มตำแหน่งครูผู้ช่วย องค์ประกอบที่ 1 ด้านการปฏิบัติตน 1. วินัยและการรักษาวินัย ข้าพเจ้าปฏิบัติตนได้อย่างเหมาะสม ทั้งต่อผู้บังคับบัญชา เพื่อนร่วมงาน และนักเรียน ตามระเบียบวินัยของทางราชการอย่างเคร่งครัด 2. คุณธรรมจริยธรรม ข้าพเจ้าปฏิบัติตนเป็นผู้มีคุณธรรมจริยธรรม ปฏิบัติตนตามขนบธรรมเนียม ประเพณี และให้ความร่วมมือกับผู้ปกครองและชุมชน ด้วยความเต็มที่และเต็มใจ เพื่อเป็นแบบอย่างที่ดีต่อผู้อื่นเสมอ 3. จรรยาบรรณวิชาชีพครู ข้าพเจ้าปฏิบัติตนให้เหมาะสมกับความเป็นครู รักและศรัทธาในวิชาชีพครู มีการพัฒนาตนเองอยู่เสมอ เพื่อนำความรู้มาพัฒนาการเรียนการสอน อีกทั้งปฏิบัติงานต่างๆ ที่โรงเรียนมอบหมายด้วยความเต็มใจ โดยยึดหลักประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข 4. การดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ข้าพเจ้ามีความเข้าใจและน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการดำรงชีวิต อีกทั้งสอดแทรกหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงในการจัดการเรียนการสอน เพื่อให้นักเรียนสามารถนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน 5. จิตวิญญาณความเป็นครู ข้าพเจ้าตั้งใจปฏิบัติหน้าที่ถ่ายทอดความรู้ให้กับนักเรียนด้วยจิตวิญญาณ มุ่งมั่น ทุ่มเท เสียสละในการเรียนรู้ให้นักเรียนประสบความสำเร็จตามศักยภาพและความสนใจของผู้เรียน 6. จิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพ ข้าพเจ้าหมั่นศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมอยู่เสมอ เพื่อพัฒนาวิชาชีพ อีกทั้งประพฤติปฏิบัติในการรักษาภาพลักษณ์ของวิชาชีพ เพื่อเป็นแบบอย่างที่ดีต่อเพื่อนร่วมงานและสังคม ด้วยความจงรักภักดีต่อสถาบันชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ ตามระบอบประชาธิปไตย องค์ประกอบที่2ด้านการปฏิบัติงาน 1. การจัดการเรียนการสอน ข้าพเจ้า ศึกษาและวิเคราะห์หลักสูตร มาตรฐานการเรียนรู้ และตัวชี้วัด หรือผลการเรียนรู้ มาจัดทำแผนการสอน และการจัดการเรียนการสอน โดยวิธีที่หลากหลาย โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญโดยใช้เทคโนโลยีให้สอดคล้องกับกิจกรรมการเรียนรู้ เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน และให้นักเรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ 2. การบริหารจัดการชั้นเรียน เนื่องด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ข้าพเจ้าจัดบรรยากาศการเรียนการสอนออนไลน์ เพื่อให้ผู้เรียนสนใจ และมีความกระตือรือร้นในการเรียนเพิ่มมากขึ้น อีกทั้งได้ดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนเป็นรายบุคคล พร้อมสอดแทรกคุณธรรมจริยธรรมที่ดีงามแก่ผู้เรียนอยู่เสมอ 3. การพัฒนาตนเอง ข้าพเจ้ามีการพัฒนาความรู้ความสามารถ ทักษะวิธีการต่างๆของตนเองอยู่เสมอ ทั้งแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับผู้ปกครองและเพื่อนร่วมวิชาชีพ เพื่อหาแนวทางการแก้ปัญหาในการจัดการเรียนการสอน 4. การทำงานเป็นทีม ข้าพเจ้าให้ความร่วมมือ ร่วมใจในการร่วมกิจกรรมกับเพื่อนร่วมวิชาชีพด้วยความเต็มใจ 5. งานกิจกรรมตามภารกิจบริหารงานของสถานศึกษา ข้าพเจ้ามีความกระตือรือร้นในการทำงานที่ได้รับมอบหมาย และทำอย่างเต็มที่เพื่องานสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี 6. การใช้ภาษาและเทคโนโลยี ข้าพเจ้าให้ความสำคัญกับการนำเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดการเรียนการสอน เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้เข้าใจ เห็นภาพได้ชัดเจน และเกิดการเรียนรู้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ขอขอบคุณคณะกรรมการประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้มตำแหน่งครูผู้ช่วยครั้งที่4 ขอขอบคุณค่ะ